สวยแซ่บไม่เป็นสองรองใครค่ะ เปิดภาพสมัยสาวๆของป้ายุ้ยเพื่อนของสาวอั้มค่ะแม่เรียกได้ว่าเป็นภาพที่สนิทกันกับซุปตาคนดังอย่างอั้มพัชราภา หลายคนเนี่ยก็คงจะเห็นกันบ่อยครั้งค่ะ ซุปตาตัวแม่ของเรามีเพื่อนเยอะไปหมดเลย ไปไหนเข้าไปกันเป็นแก๊งค่ะ จะมีอยู่คนหนึ่งที่ซี้กันแบบแน่นปึกเลย นอกจากพี่เอสุภาชัยแล้วก็ยังมีคนนี้แหละค่ะ นั่นก็คือยุ้ยป้าป้านั่นเอง วันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านมาเปิดภาพสมัยที่ยุ้ยป้าป้าเองให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ตอนนั้นนะเขายืนชิดกันกับสาวอั้มพัชราภาค่ะ ใครๆก็ต้องหลงรักนะคะสำหรับซุปตาคนนี้เธอเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยและเก่งมากๆ อยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆ ปัจจุบันจ้าตัวอายุ สี่สิบสอง ปีแล้วล่ะค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้เราไม่พลาดจะพาทุกท่านมาชมอีกหนึ่งในสมาชิกที่สนิทกันกับสาวอั้มพัชราภาค่ะ เพื่อนสนิทคนนี้ก็คือยุ้ยป้าป้าหรือว่าป้ายุ้ยนั่นเองค่ะ ใครที่สังเกตจะเห็นได้ว่าสองคนนี้เขาตัวติดกันตลอดเลยนะคะ จนหลายคนเข้าใจผิดว่าเอ๊ะเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือไม่แม่ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่จ้า น่ารักจริงๆค่ะ จะน่ารักขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ